ทยากรอีกหนึ่งภาพ
ท่าน วิทยากรนะคะทั้ง 18 ชนิดกิจกรรมกีฬาในภาคฤดูร้อนนะคะ เรียนเชิญวิทยากรด้วยนะคะ อาจจะเป็นแถวบนและแถวล่างนะคะ เพื่อที่จะได้ภาพออกมาได้ ครบถ้วนนะคะ ด้านบนได้อีกหนึ่งแถวนะคะ ขอเชิญสื่อมวลชนของเรานะคะภาพแรกก็จะนิ่งๆนะคะภาพที่สอง ก็ขอ request จากสื่อมวลชนแล้วกันนะคะว่าอยากได้ภาพไหนภาพกดไลค์ภาพหัวใจหรือ ภาพใดๆนะคะแบบไหนดีคะ
บีบอีกครับบีบอีกเลยบีบเข้ามาเลยบีบเข้าไปบีบเข้าไปครับขออนุญาตครับบีบเข้าไปเลย บีบมาเลยครับบีบเข้ามาเลยบีบเข้ามาบีบเข้ามาเลยครับบีบมา บีบไปครับบีบอีกครับบีบอีก
แล้วก็ในส่วนของเทศบาลนครภูเก็ตนะคะขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านเลย
ได้ไหมข้างหน้าข้างหน้าไม่ได้ขออนุญาตถอยออกมาหน่อยนะครับ
ในปีนี้เป็นปีแรกนะคะที่เทศบาลนครภูเก็ตได้ให้
ได้ไหมครับถอยมา
ทางผู้ปกครองน้องๆที่อยู่ในเขตเทศบาลนครภูเก็ตได้สมัครเข้าร่วมในปีนี้ค่อนข้างที่จะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีแล้วก็มี ประชาชนที่อยู่นอกพื้นที่ก็อยากเข้าร่วมด้วยนะคะต้องขอบคุณในส่วนของผู้บริหารที่ให้โอกาสของพี่น้องประชาชนในพื้นที่เขตเทศบาลนครภูเก็ตแล้วก็หากชนิดกีฬาใดๆที่ยังไม่เต็มนะคะเรายังให้โอกาสนอกพื้นที่ได้มาร่วมกับเราด้วยนะคะก็ขอบคุณผู้ปกครองที่ไว้วางใจ
ครับผม
เทศบาลนครภูเก็ตในการดูแลลูกหลานของท่านในช่วงของปิดเทอมนี้นะคะ ค่ะ ขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีท่านผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการนะคะท่านสมาชิกสภาเทศบาลนะคะท่านรองปลัดนะคะและรวมไปถึงผู้อำนวยการสถานศึกษาทุกท่านนะคะโอกาสนี้ขออนุญาตเชิญผู้ปกครอง น้องๆด้านบนและก่อนกลับฟังให้ดีนะคะก่อนกลับให้รับอาหารว่างด้านล่างก่อนนะคะจะมีเจ้าหน้าที่กองการท่องเที่ยวได้แจกจ่ายให้ท่านก่อนกลับบ้านด้วยนะคะขออนุญาตเรียนเชิญผู้ปกครองและน้องๆประจำที่อัฒจันทร์ด้านบนได้เลยตามชนิดกีฬาค่ะ
ตอนนั้นเรียนเชิญ วิทยากรแต่ละชนิดกีฬาประจำป้าย backdrop ที่วางอยู่บนอัฒจันทร์นะฮะ
เราจะพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในวันที่ 11 เมษายนนะคะในเวลาโดยประมาณ 9 โมงเช้าเพื่อที่จะทำพิธีปิดในส่วนของกิจกรรมภาคฤดูร้อนสำหรับเด็กและเยาวชนนะคะประจำปี 2568 นะคะ
ครับในโอกาสนี้ขอประชาสัมพันธ์ชนิดกีฬาที่ได้เปิดรับสมัครไปแต่ไม่เต็มนะครับ
ค่ะ
จำนวนไม่เต็ม
มีอะไรบ้าง
เรียนเชิญผู้ที่เข้าสมัครชนิดกีฬาตะกร้อ3คนนะชนิดกีฬาเทคบอล1คนชนิดกีฬาเรือใบ4คนและชนิดกีฬาเทนนิส3คน
ค่ะ
ให้มา พบที่ฝ่ายประกาศตอนนี้ได้เลยนะฮะ
ที่พิธีกรได้เลยนะคะน้องๆที่สมัครตะกร้อ
ครับ
เทคบอลเรือใบ เทนนิสนะคะให้มาที่จุดพิธีกรประชาสัมพันธ์นี้ตอนนี้ได้เลยนะคะ
ครับ เพื่อเราจะได้ คือทางเทศบาลนครนั้นจะไม่ตัดยอดจำนวนนะครับแต่เนื่องจากจำนวนตัวผู้เข้าสมัครไม่เต็มเราเลยมา challenge น้อยเรามา challenge ให้เปลี่ยนไปเรียนกิจกรรมอื่นโดยให้น้องๆได้เลือก
ได้มีโอกาสเลือก
ครับ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นผู้ปกครองที่พาน้องๆมา3ชนิดกีฬา4ชนิดกีฬานี้นะคะให้มาที่จุดพิธีกร ที่ประชาสัมพันธ์ได้เลยนะคะตะกร้อเทคบอลเรือใบเทนนิสนะคะ
ครับสำหรับท่าน ผู้ปกครอง ท่านจะมีโอกาสเดิน รับอาหารก่อน นะครับอาหารเครื่องดื่มพร้อมกันนั้นเราจะไปรวมกันที่ชนิดกีฬาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกีฬาบิดอีสปอร์ตวอลเลย์บอลในร่องวอลเลย์บอลชายหาดฟุตซอล ฟุตบอลบาสเกตบอล คอมพิวเตอร์ศิลปศึกษา แบดมินตันว่ายน้ำเทนนิสเปตองมวยไทยคาราเต้โด เทควันโด หมากรุกหมากฮอสและ จักรยานขาไถครับ
ค่ะ18ชนิดกีฬาในภาคฤดูร้อนนะคะก็เดี๋ยวเมื่อนักเรียนขึ้นไปด้านบนเรียบร้อยแล้วนะคะวิทยากรก็จะไปอธิบายในส่วนกติกาการแข่งขันชั่วโมงในการเข้าเรียนนะคะและจะมีการสรุปชั่วโมงของน้องๆเพื่อที่จะรับประกาศในวันที่ 11 เมษายนนี้นะคะ
เรียนเชิญผู้ที่เข้าสมัครชนิดกีฬาตะกร้อครับ เพราะฝ่ายประกาศตอนนี้เลยนะตอนนี้มาแล้ว1ยังเหลืออีก3 2
นั่งก่อนครับนั่งก่อนได้เลย
ค่ะเรียนเชิญผู้ปกครองและน้องๆที่สมัครชนิดกีฬาประเภทตะกร้อ เทคบอลนะคะเรือใบแล้วก็เทนนิสนะคะเดี๋ยวนั่งรอที่เก้าอี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวจะมีทีมครูฝึกมาพบกับผู้ปกครองและนักเรียนอีกสักครู่นะคะ
เป็นที่ตรงนี้เลย
แนะนำแต่ละตรงนี้หน่อยว่าบางทีบางคนหาไม่เจอ ด้านนี้นะคะเดี๋ยวดูพิธีกรได้นะคะจาก ขวามือของเรานะคะจะเป็นจักรยานขาไถนะคะท่านอาจจะอยู่ด้านหลังไม่เห็นนะคะตรงนี้ขวามือของพิธีกรจะเป็นจักรยานขาไถ หมากรุกหมากฮอสนะคะ เทควันโด คาราเต้โด มวยไทยนะคะเปตองนะคะอันนี้ก็จะอยู่ด้านขวามือของพิธีกร ส่วนตรงด้านหน้านะคะเริ่มจากขวามือจะเป็นเทเบิลเทนนิสนะคะท่านผู้ปกครอง ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์ของพิธีกรนะคะขวามือของพิธีกรริมสุดจะเป็นเทเบิลเทนนิส ว่ายน้ำนะคะแบดมินตัน ถัดไปด้านนู้นนะคะ ซ้ายมือลำดับแรกจะเป็นศิลปะศึกษา ตรงกลางเป็นคอมพิวเตอร์ ท้ายสุดจะเป็นบาสเกตบอลนะคะ ชนิดกีฬาและเก้าอี้สีส้มนะคะสำหรับพิธีกรด้านบนทหารมองไม่เห็นนะคะขวามือของพิธีกรนะคะของพิธีกรเป็นฟุตบอล ถัดมาเป็นฟุตซอลนะคะ และเก้าอี้ตรงกลางนะคะ ขวามือจะเป็นวอลเลย์บอลชายหาด ตรงกลางนะคะจะเป็นวอลเลย์บอลในร่มนะคะ ถัดมาด้านซ้ายมือของพิธีกรริมสุดนะคะ เป็นกีฬาอีสปอร์ตและริมสุดจะเป็นกีฬาบริดจ์นะคะท่านผู้ปกครองที่ขึ้นไปขอให้ดูป้ายที่ติดด้านบนก่อนนะคะแล้วก็ให้นั่งตรงเก้าอี้ที่เป็นชนิดกีฬาของลูกๆที่ได้สมัครไว้เรียบร้อยแล้วนะคะและจะมีวิทยากรครูฝึกนะคะได้แจ้งกติกาการเข้าร่วมแล้วก็ชั่วโมงในการเก็บรายละเอียดพร้อมกับวันที่ 11 เมษายนจะมีการรับประกาศนะคะซึ่งน้องๆจะได้ มารับด้วยตัวเองที่นี่ในวันที่ 11 เมษายนในเวลา 9 โมงนะคะ
ครับคุณพึ่งเนี่ยเรามีระบบการจัดการนะครับคือเข้าร่วมกับผ่านกิจกรรม
มีแบบเข้าร่วมกับแบบผ่านกิจกรรมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเด็ก
ครับ กิจกรรมนั้นถูกกำหนดให้ผู้เรียนต้องเรียนให้ครบ 45 ชั่วโมงนะครับหรือ
ค่ะ เพราะฉะนั้น ให้ผู้ปกครองนับชั่วโมงให้ดีนะคะว่าลูกหลานได้มีการเก็บชั่วโมงครบหรือยังเพื่อที่จะรับใบประกาศ
ครับ ครับ
นะคะในวันที่ 11 เมษายน
ซึ่งใบประกาศนั้นจะแตกต่างกันนะครับวันนี้คือการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับกับผ่านกิจกรรมในโครงการจะแตกต่างกัน
แตกต่างกันนะ
นะครับ ซึ่งถ้าผู้ผ่านก็ต้องมีชั่วโมงบินไม่น้อยกว่า
45 ชั่วโมง
หรือ38 40ขึ้นกับข้อตกลงชนิดงานต่างๆสำหรับการเรียนภาคฤดูร้อนครั้งนี้
ค่ะ ค่ะ
เราจะเรียนทั้งหมด15 วัน
ค่ะตั้งแต่วันที่ 26 ถึงวันที่ 10 เมษายน
26 ถึง 10 นะครับไม่มีเสาร์อาทิตย์นะฮะ
ค่ะ
ไล่ตัวเลขยาวเลย26 27 วันไหนที่เป็นเสาร์อาทิตย์เราก็เรียนให้ครบเพราะเนื่องจากว่าเราต้องรวบรัดให้ครบ15 ชั่วโมง
เราต้องเก็บชั่วโมงให้ครบตามที่ครูฝึกได้กำหนดไว้ตามเกณฑ์ชนิดกีฬานะคะ
ครับแล้วก็ ทำให้เสร็จสิ้นก่อนประเพณีสงกรานต์นะครับ
ค่ะน้องๆจะได้พักผ่อนในช่วงสงกรานต์แล้วก็ไปเล่นสงกรานต์กันนะคะ
ยาวๆ เลย ครับผม
และคุณครูรำเรียบร้อยแล้วนะคะในส่วนนี้นะคะก็จะได้แจ้งผู้ปกครองได้รับฟังกติกาแล้วก็จะได้พักเสียงนะคะให้กับทางทีมวิทยากรได้อธิบายในแต่ละชนิดกิจกรรมก่อนที่จะกลับนะคะก็จะ
เน้นย้ำด้วยนะเน้นย้ำด้วยนะก่อนจะกลับ
เน้นย้ำว่าให้มารับอาหารว่างกับเจ้าหน้าที่กองการท่องเที่ยวและกีฬาชั้นหนึ่งนะคะก่อนที่จะขึ้นไปบนอัฒจันทร์นะคะก่อนกลับนะคะก็ในส่วนนี้นะคะก็ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะคะทีมผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการนะคะผู้ปกครองและก็นักเรียนทุกท่านด้วยนะคะ
แล้วเราจะมาเจอกันอีกครั้งในวันที่
11 เมษายนนะคะ
เวลาโดยประมาณ
9 โมงตรงค่ะ
ครับ แบดมินตันก็เยอะว่ายน้ำก็เยอะเลยอยู่ใกล้กันเลย
เรายังเรียกไลฟ์สดอยู่ยังเชิญชวนอะไรมาอีกว่ามารับสมัครหรืออะไร ผมออกยูทูบอยู่พอดีเลยไม่รู้ว่าจะคนมาดูที่สนใจหรือว่า
อาจจะเป็นไปได้ว่า สมัครเพิ่มเติมให้ขึ้นอยู่กับ คณะวิทยากรครูผู้สอนแต่ละชนิดกีฬานะครับในส่วนเกียรติบัตรก็จะไม่ได้เพิ่มเติมนะครับเราจะเอาในตัวหลักฐานที่เข้ารับสมัครจริงซึ่งสุทธิอยู่ที่591 คนในการเข้าสมัคร 18 ชนิดกีฬานะครับในส่วนที่ ชมไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้นะครับอาจจะ สอบถามว่าจะสมัครเพิ่มเติมได้ไหม ผมว่าได้ไม่ได้ให้มาติดต่อกับคุณครูผู้สอนแต่ละชนิดกีฬาดูว่าเขาจะรับเพิ่มได้หรือไม่นะครับ
ค่ะ
แต่ผมบอกตรงๆยืนยันว่า ถ้าสมัครหลังเกินที่591ไปแล้วท่านจะไม่ได้เกียรติบัตรนะครับ
นะคะก็คืออาจจะถ้าตกลงกับผู้ที่
คุณครูผู้สอน
เองนะคะก็จะเป็นการที่เด็กได้เข้าร่วมกิจกรรมแล้วก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกันกับน้องๆท่านอื่นนะคะซึ่งในส่วนของการได้ใบประกาศเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ในข้อยกเว้นนะคะ
ครับ ซึ่งปีนี้เป็นปีแรกที่เราต้องการให้เด็กๆที่อยู่ในพื้นที่เทศบาลนครภูเก็ตเท่านั้นเข้าสมัครเพื่อได้เรียนภาคฤดูร้อนอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ
ใช่แล้ว ค่ะเพื่อที่จะให้น้องได้ใช้เวลาว่างอย่างเป็นประโยชน์แล้วก็
ครับ
นอกจากนี้เด็กๆจะได้ทำความรู้จักกันนอกจากการใช้จอมือถือหรือดูในส่วนของโซเชียลที่อาจจะไม่ได้มีการฝึกทักษะ
ครับ
ในด้านนอกก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ
ครับเหมือนก่อนจะฝึกภาคฤดูร้อนน้องๆอาจจะนอนดึก
ค่ะ
และก็ตื่นสาย
ใช่
ทีนี้พอเริ่มพิธีเปิดวันนี้ก็ยังสงสัยอยู่หน่อยๆแต่เมื่อน้องๆขึ้นไปบนอัฒจันทร์เจอกับคณะวิทยากรแต่ละชนิดกีฬาเขาก็จะชี้แจงให้ทราบว่าพรุ่งนี้วันเริ่มโครงการวันแรกน้องๆจะต้อง
ค่ะ ค่ะ ตื่นแต่เช้าแล้วนะ
มาเริ่มเรียนกี่โมง
ต้องฝึก
น่าจะสะดุ้งนะครับ
การตื่นแต่เช้าแล้วก็
ครับ
นอกจากนี้ค่ะกิจกรรมในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับการคัดสรรเพชรในตม
ใช่ครับ
เพราะว่าจะได้เด็กๆจะได้รู้ความสามารถของตัวเองและก็รักในการออกกำลังกายแบบไหน
ใช่ครับ
แล้วเราจะดึงเพชรนั้นมาเจรไนต่อ
เจอในต่อ
นะคะก็ขอบคุณค่ะสื่อมวลชนด้วยที่ได้ประชาสัมพันธ์กับการมีส่วนร่วมของลูกๆหลานๆของเราในเขตพื้นที่ของเทศบาลนครภูเก็ตด้วยนะคะ
ครับก็ด้วยเนื่องจากว่าทำไมเราต้องคัดสรรเด็กที่อยู่ในพื้นที่ของเทศบาลนครภูเก็ตเนื่องจากว่าทั้งท1และก็ท7อยู่ในพื้นที่โครงการต่อมาที่เราจะต่อยอดไปก็คือคัดสรรเด็กเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ค่ะ
คัดเลือกระดับภาคใต้ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ใช่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็คือเป็นการที่เราจะได้คัดสรรเด็กที่มีความสามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมแล้วก็มีการต่อยอดน้องๆของเราให้มี
ครับ พัฒนาการที่ถูกวิธีนะครับและก็เหมาะสมต่อการใช้งานในระดับการแข่งขันต่างๆต่อไปนะครับ
พัฒนาการ ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะนะคะ ก็
ฝากโครงการนี้ด้วยนะครับ ฝากโครงการนี้หน่อยครับฝากโครงการ
ค่ะก็ยังไงก็ฝากนะคะในส่วนของการสมัครเข้าร่วมนะคะโครงการกิจกรรมภาคฤดูร้อนนะคะของเทศบาลนครภูเก็ตนะคะสำหรับเด็กแล้วก็เยาวชนซึ่งจะมีการรับสมัครนะคะในช่วงเดือนมีนาคมแล้วก็น้องๆจะได้ทำกิจกรรมร่วมกันแล้วก็พัฒนาทักษะนะคะและก็นอกจากนี้ค่ะก่อนที่จะเข้าสู่สงกรานต์นะคะน้องๆจะได้มาทำกิจกรรมร่วมกันแล้วก็ได้รับใบประกาศนะ
ครับ อืม ครับ
ที่น้องๆจะได้รับด้วยนะคะ
ซึ่งโครงการกิจกรรมภาคฤดูร้อนนั้นเรา ปฏิบัติและทำมาในทุกๆปีนะครับพัฒนาและก็ต่อยอดตามเป้าหมายเพื่อส่งเพชรเม็ดงามให้ไปจินตนาเป็นเยาวชนรูปแบบต่างๆนะครับ
ใช่แล้วค่ะก็
ถ้า
ขอบคุณทางพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะคะ
เออ ถ้าปีนี้ไม่ทันปีหน้าสมัครได้เมื่อไหร่อะไร
สำหรับปีหน้าก็จะใช้ระยะเวลาเดิมที่รับสมัครช่วงมีนา
ค่ะ ในช่วงเดือนมีนานะคะท่านใดที่สนใจนะคะในเบื้องต้นขอให้ท่านเช็คหนึ่งคือผู้ที่อยู่ในพื้นที่เทศบาลนครภูเก็ตตำบลตลาดเหนือตลาดใหญ่
นะครับ พื้นที่
นะคะสองเอกสารประกอบการสมัครนะคะขอให้ท่านเตรียมเช่นสำเนาทะเบียนบ้านหรือบัตรประชาชนของเด็กนะคะ
สำเนาทะเบียนบ้านหรือบัตรประชาชน ที่อยู่ในภูมิลำเนาตำบลตลาดเหนือหรือตลาดใหญ่นะครับ
ค่ะ ภูมิลำเนา ใช่แล้วค่ะสองอย่างนะก็ให้ผู้ปกครองได้เตรียมตัวแล้วก็ในปีหน้าเดือนมีนาคม
ทุกเพศทุกวัยหรือเปล่าครับ
จะเริ่มแล้วแต่ชนิดกีฬานะคะก็จะเริ่มตั้งแต่เด็กที่ อยู่ตั้งแต่7 ปี
ครับ
นะคะขึ้นไปนะคะแล้วก็ดูตามชนิดกีฬานะคะซึ่งเทศบาลนครภูเก็ตจะมีการประกาศหลักเกณฑ์เบื้องต้นให้ผู้ปกครองได้เช็คก่อนนะคะ
ปีขึ้นไป ครับหรือมีกรอบนอกออกมา นักเรียนคนนั้นหรือว่าผู้ที่เข้าฝึกอบรมคนนั้นจะต้องเรียนอยู่ในสถานศึกษาของเทศบาลนครภูเก็ต
ใช่แล้วค่ะก็ยังไงสอบถามข้อมูลนะคะสงสัยสอบถามข้อมูลได้ที่กองการท่องเที่ยวกีฬาเทศบาลนครภูเก็ตได้ก่อนนะคะ
นะครับ ครับหรือว่าจะมาเยี่ยมชมด้วยตัวเองนะครับมาดูบุตรหลานของท่านได้กล้าแสดงออกเพราะว่าในวันพิธีปิดครับด้วย
ค่ะ
เราจะมีกิจกรรม ทั้ง18ชนิดกีฬาอย่างเช่นศิลปะน้องๆจะได้มีศิลปะมาโชว์
ค่ะ มาโชว์ด้วยเหรอคะ
กันก่อนให้ผู้ปกครองได้เห็น
เอาผลงานมาโชว์กันนะคะค่ะก็วันที่
ครับ
11 นะคะเราก็จะเห็นผลงานของน้องๆนะคะเราก็จะมาเจอกันในวันที่
ผลงานต่างๆนะครับ
11 เวลา 9 โมงนะคะ
9 โมงตรง
9 โมงตรงค่ะ และในโอกาสนี้นะคะในส่วนของผู้ปกครองและก็นักเรียนนะคะก็อย่าลืมฝากไว้นิดนึง
ครับ
เราได้เตรียมอาหารว่างนะคะไว้ให้กับน้องๆแล้วนะคะด้านล่างนี้นะคะยังไงผู้ปกครองที่เสร็จจากการชี้แจงกิจกรรมเรียบร้อยแล้วให้มารับอาหารว่างด้านล่างได้เลยนะคะ
ก็ ผ่านประตูทางออกพอดีครับ ช่วงนี้เราจะ เก็บเสียงนะครับเพื่อให้
ค่ะ
วิทยากรแต่ละชนิดกีฬาได้พูดคุยกับผู้ปกครองและก็เด็กที่เข้าฝึกอบรมโดย รายละเอียดได้เข้าใจอย่างทั่วถึงนะครับ
ได้แล้วค่ะก็ในโอกาสนี้ขออนุญาตที่จะพักเสียงแล้วก็ขอบคุณท่านอาจารย์ที่ได้มาเป็นพิธีกรร่วมเราจะพบกันในอีกครั้งวันที่ 11 เมษายนเวลา
11 เมษายนนะครับ
9 โมงตรงนะคะ